ไม่ไข่ก็โทรมาหรอ
เอานี่ราดลงไปนะครับ
จิ้มกูไปก็ได้ลำพูนกู
เออแต่อู่เขารับ คนงานใช่ไหม
นี่นะครับงัวน้อยเกียกตมแล้วก็โคเล่มันพี่
ฮะ
นี่นะครับ
วันเท่าไหร่
เป็นไงพี่น้องย่ำเมียเอาใส่จังหน่อยนะ
ไม่เจ้าของวันเท่าไหร่250 350อ้าวอะไรเขาไม่เคยเลย
นี่นะครับโอ้
ไม่เคย
สุดยอดครับแต่แซ่บป่ะพี่น้องนี่ละ นี่ครับโดยเชฟ นิรนามคือเก่า
นะ
เป็นไดย่ำมีป่ะครับโอ้ยสุดยอด
ม้วนหมัน
จัดตัวเลย
เขาย้ายไปนู่นไปไหนแล้ว
นี่ครับ นี่นะครับพี่น้องเป็นไงครับ
เว้นเอาไว้รัฐบาล
เป็นไดย่ำมีป่ะโอ้ยสุดยอดเลยนะครับนี่ครับงัวน้อยเกียกตมนะครับ
เราไปซ่อนมาสองคนรู้
โดยเชฟนิรนามนะครับแซ่บๆนี่นะครับวันนี้เราจะหลังจากที่เราไปช็อป
ไม่อะไรเบี้ยเบี้ย
เราไปค้นหาเนื้อสดมานะครับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูอะไรกันครับเชฟหนุ่ม
จิ้มจุ่ม
อันนี้เราจะมาทำจิ้มจุ่มกันนะครับ จิ้มจุ่มหรือลวกจิ้มพี่
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มแล้วนะนี่นะครับ นะฮะ ส่วนหนึ่งจะแบ่งไว้ซอยจุใช่ไหมนั่นนะ
บอหมดนี่เนี่ยเอาหั่นดีนะกิน
นี่นะครับวันนี้เปลี่ยนเป็นกินสุกมั่งนะครับ จริงๆมันจุขมๆอย่างนี้เลยก็ได้นะ สุดยอดนะครับ นะดูใกล้ๆครับผม เอ้ยเนื้อเนี่ยเป็น เนื้อซอยจุก็ได้นะเนี่ย นะครับแต่วันนี้เชฟหนุ่มบอกว่าเรามากินกัน แบบสุกกันนะเพราะกินดิบกันบ่อยแล้ว นะครับ นี่ครับ ดูครับวันนี้สว่างแน่นอนครับเพราะว่าแสงเราถึงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อส่วนขาหลังมันนะครับ ขาหลังนี่ต้องนั้นเนาะตาหนุ่มเนาะ ต้องแบบซอยจู้ต้องแบบลาบอะไรพวกนี้เนาะจิ้มจุ่มอย่างเงี้ยได้หมดเนาะ แต่ว่ามันต้อง
ไปเลย
จิ้มแบบสะดุ้งใช่ไหม
ใช่
ถ้าเนื้อพวกนี้นะครับถ้าเราไปลวกเป็นเวลานานนะครับมันจะหยาบนะครับ ต้องทำแบบสะดุ้งเอานะครับ นะฮะนี่ ถ้าสะดุ้งมันจะอร่อยพอดีจริงๆมันเนื้อส่วนนี้มันเป็น ส่วนขาหลังมันเป็นกล้ามเนื้อนะพี่น้อง กล้ามเนื้อขาหลังมันค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ฉะนั้นเมนูที่เฮ็ดมันต้องเฮ็ดแบบ ลวกพอสะดุ้งจริงๆมันเหมาะกับการกินดิบมันบ่เหมาะกับการกินสุกนะครับ เพราะถ้ากินสุกมันสิหยาบมันสิเป็นอีกรายต่างเลย นะครับ
ต้องรอดูตอนนู้นตอนลวกอีกทีหนึ่ง
เบิ่งตอนลวกนะครับ โอ้เดี๋ยวมันสิหล่นเนี่ยตาหนุ่ม นี่นะครับ
มันคือเขา
บรรยากาศกินกันข้างปั๊มน้ำมันนี่แหละ
แป๊บนึง
60 บาท
ขมๆนะครับ
ทำไมมึงบ่นเนี่ย
แบบสาวน้อยเลย
นี่นะครับ หลังจากนั้นเฮาเสร็จเมนูเงื้อหน่อยเกียกต้มนะครับ นี่นะครับ
ทำไมไม่ให้ว่าโทรมาล่ะ
เอานี่ลาลงไปนะครับ
เออ
ยืมกูไปก็ได้แล้วมาคืนกู
เออแต่อู่เขารับ คนงานไหม
นี่นะครับเงื้อหน่อยเกียกต้มแล้วก็โคเล่มัน
ฮะ
นี่นะครับ เป็นไงพี่น้องย่ำเมียเอาใส่จังหน่อยนะ
วันเท่าไหร่ เจ้าของวันเท่าไหร่250 350เอาอะไรทอนให้เต้ยเลย
นี่นะครับโอ้
ไม่เต้ย
สุดยอดว่าแต่แซ่บว่าพี่น้องนี่ละ นี่ครับโดยเชฟ เนื้อน้ำคือเก่า
นะ
ของนายเขาอยู่เป็น10 ปีแล้วเนาะ
เป็นไดย่ำมีป่ะครับโอ้ยสุดยอด
นู้นหมัน จัดตัวเลย
เขาย้ายไปนู่นไปไหนล่ะ
นี่ครับ ครับ
เวนนะเวนรัฐบาล
เป็นไดย่ำมีป่ะโอ้ยสุดยอดเลยนะครับนี่ครับมั่วหน่อยเกียกต้มนะครับ
เราไปชอบนะสองคนรู้
โดยเชฟเนรนามนะครับแซ่บๆนะครับ
ไม่มีอะไรเรียนหรอกเนี่ย
ก็เจ้าเฮ็ดแนวกินฝีมือเถอะ
เป็น
พี่น้องเห็นบ่เนื้อสดๆใหม่ๆ เห็นบ่พี่น้องโอ้เนื้อไหมงามครับเลยเนาะพี่ เนี่ยผมไปเอาเส้นเขาเอามาบาง 2-3 ชั่วโมงนี่ไหม มันก็สดแล้วเนาะ ถ้าอีกตัวหนึ่งว่ามันอาจจะเศร้าเนาะยามเช้า นี่ครับ
พอปะ
ใส่เลย ตามจวาเลยสูตรเจ้าเลย
เดี๋ยวบอแบบทรงเล็กต้องเลื่อนไหล
มา นี่ครับสูตรเชฟแดงครับผม เนื้อสด
บ่เผ็ดบ่
อืม
ธรรมดา
ธรรมดา นี่ครับที่เด็ดครับบีครับผม สูตรเชฟแดงนะครับก็แต่ว่าเนื้อสดดีว่ะ
แดงกันเลยแหละ
นี่ครับ มานี่กันยั่วอันว่าครับเชฟแดง พี่น้องโอ้ยมาตาคนเราแต่ว่า นี่ครับเห็นว่า แซ่บป่ะพี่น้อง
เหนี แล้วหมักขมปะ
ผมอยู่
ใส่อีก
นี่ครับขมๆไปแล้วพี่น้องเอ้ยลาบ ขมๆ
ซีมก่อนที่เป็นรสใด
เป็นไงสดดีป่ะครับเชฟแดง ใส่ผักนะครับ นี่ครับ โอ้ยครับผักเข้าไป อ้าววันนี้ผมก็โชคดีว่ะ ได้กินเนื้อสดๆฝีมือเชฟแดงนะครับ
เดี๋ยวจานกลมมาอีกลูก
นี่ครับเออ เดี๋ยวบางเนี่ยพี่น้องเอ้ย บางเนี่ย ผมไม่กินเหมือนว่าไหนเชฟแดงก็หลายแต่
เบิดไอ้กับหัว
แดงจะไว้ปุ่นอ่ะพี่น้องเอ้ย จะแซ่บวะคักนี้ครับผมโอเคครับเชฟแดง นั่นไร
แค่นี้ก็จบแล้วใส่สีเขียวลงไป
ครับผมมันเป็นวิธีไทยบ้านนะครับเท่ากับ ตามนั้นครับนี่เห็นป่ะ
เสร็จพร้อมเสิร์ฟ